สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ ทักทายแฟนๆหน้าจอนะคะ รวมไปถึงในโซเชียลด้วยวันนี้
ค่ะ
แม่แม่พี่ๆรอเลยค่ะ เรามีแม่นางสิริพรค่ะ
อืม
ตัวเป็นๆเอาเพลงใหม่มาตั้งสติ
ใช่ค่ะ
ตั้งสตินะคะ พร้อมฟังแล้วก็พร้อมสแกน
เออ
คิว อาร์ Code เหมือนเดิมเลยนะคะ
ใช่ค่ะคิว อาร์ Code ขึ้นข้างจอนี้นะคะเตรียมตัวกันให้ดีๆ
อืม
คุณผู้ชม ส่วนข่าวแรกของเราวันนี้ค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูบรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมอานาถภูวนัย คืนที่สามแล้วค่ะ ที่ศาลาห้า วัดมกุฏกษัตริยาราม ราชวรวิหาร คนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังเนี่ยยังเดินทางมาร่วมแสดงความไว้อาลัยกับครอบครัวกันแน่นศาลาเลยค่ะคุณผู้ชมมีตลกดังค่ะ อย่างอาถั่วแระเชิญยิ้ม อาตูมตามเชิญยิ้ม รวมถึงนักแสดงรุ่นใหญ่ คุณเล็กวิวัฒน์ ปั้นหน่อยค่ะ แล้วก็ทัศน์ณตะกั่วทุ่งค่ะ คุณส้ม แล้วก็คุณชิงชิงค่ะ ที่เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจต่อครอบครัวภูวนัยค่ะ ซึ่งเมื่อคืนนี้นะคะ ครอบครัวสังวริบุตรค่ะ เป็นเจ้าภาพ สวดอภิธรรมคืนที่สาม ซึ่งทางพี่หลุยแล้วก็พี่ลอดค่ะ ก็ได้เผยความรู้สึกนะ ต่อการจากไปของอานาถค่ะ
อืม
ว่าถือเป็นการสูญเสียพระเอกมากฝีมืออีกคนหนึ่งของวงการค่ะ ซึ่งเป็นพระเอกขวัญใจของแฟนละครมาอย่างยาวนานเลย ทั้งคู่นะคะยกให้อานาถเนี่ยเป็นพระเอกที่สุภาพ เป็นสุภาพบุรุษที่สุดเลยค่ะ แล้วก็ยังเป็นพระเอกคู่บุญกับค่ายดีด้าด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ดาราวิดีโอจ้ะ เพราะที่ผ่านมาค่ะอานาถมีผลงานละครร่วมกับทั้งสองค่ายแทบนับไม่ถ้วน นอกจากนี้ค่ะ ครอบครัวภูวนัยเกือบทั้งบ้านเลย ยังมาร่วมงานกันตั้งแต่อดีตนะคะ จนถึงปัจจุบันถือเป็นความผูกพันที่มีต่อกันมายาวนานเลยค่ะ
รู้สึกคิดถึงและลึกถึงพี่เล็กเสมอ เพราะว่ามันก็ผูกพันกันมาตั้งตั้งแต่เด็กนะครับก็เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก เจอแกแกก็ทักทายพูดจาดีแกเล่นละครกับดีได้เยอะเหมือนกันนะ
เล่นนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบเล่นทุกเรื่องเลย
เล่นอะไรเออ ทำงานกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อพ่อก็พ่อกับพ่อพ่อกับพี่เล็กก็รู้จักกันพี่เล็กไม่อยู่ก็ ก็ขาดเสาหลักในแง่จิตใจนะครับในแง่ของ ทำมากินเนี่ยลูกๆเขาก็ดูแลกันได้แล้วเป็นเรื่องธรรมดาทุกชีวิตทุกครอบครัวต้องเจอครับ
คืออานาถเนี่ยร่วมงานกับพี่หลุยพี่หลอดมายาวนานมากนะ
ใช่ค่ะ พี่หลุยพี่หลอดก็ให้สัมภาษณ์นะคะ ถึงความรู้สึกนะคะ
อืม
ทางด้านอาเล็กวิวัฒน์ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะนักแสดงรุ่นน้องนะคะ ก็ได้ชื่นชม พระเอกรุ่นพี่ผู้ล่วงลับค่ะ ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักแสดงรุ่นหลังมาโดยตลอด แม้ที่ผ่านมาค่ะ จะไม่เคยมีโอกาสร่วมงานกันก็ตาม พร้อมกับฝากส่งกำลังใจให้ครอบครัวภูวนัยค่ะ โดยเฉพาะตู่จารุศิริค่ะ ที่สนิทสนมกัน เพราะว่าร่วมงานละครด้วยกันหลายเรื่องเลย ขอชื่นชมที่ทำหน้าที่ลูกสาวได้อย่างดีมาเสมอค่ะ
พระเอกที่เพียบพร้อมมาก ใจดีนะใจดีอบอ้อมอารีจะเป็นพระเอกลักษณะนั้น นะ ลักษณะแบบความใกล้ชิดนะฮะหมายความว่าความรู้สึกที่เรามองตอนแรกเรามองว่าพระเอกคำว่าพระเอกที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยใช่ไหมสำหรับเราเพิ่งก้าวเข้าสู่วงการเนี่ยเราก็เกร็งๆนะฮะพูดถึงเราก็ ออกจากเกร็งๆแต่พอไปเจอไปได้สัมผัสจริงๆแล้วโอ๊ย อเล็กน่าน่ารักมากตู่ ถ้าตู่เป็นคนเข้มแข็งและเป็นคนที่ใกล้ชิดกับครอบครัวน่ารักมากเป็นคนที่ ใกล้ชิดกับพ่อแม่มาตลอด
งานของคุณอานาถนะคะก็จะมีจนถึงวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นการสวดอภิธรรมศพคืนสุดท้ายแล้วก็จะเก็บไว้ร้อยวันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ไปกันได้นะคะที่ศาลาห้าวัดมกุฏกษัตริยารามนะคะไปไว้อาลัยแล้วก็ให้ครอบให้กำลังใจครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะบอกเลยว่าช่วงนี้นักจิตอาสาเพื่อสังคมอย่างพี่กันจอมพลังเนี่ยดูเหมือนจะมีเรื่องหนักเรื่องหนานะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีดูเรื่องแบบดูท่าจะเหนื่อยเอาเรื่องนะคะทำงานจิตอาสาเพื่อช่วยช่วยชายแดนอยู่ดีๆนะคะก็เจอกระแสดราม่าเรื่องความสนิทสนมกับนักการเมืองและก็ความไม่โปร่งใสในการทำงานจิตอาสาของตัวเองด้วยซึ่งเรื่องนี้เราก็ติดตามมาข่าวมาตลอดเนาะก็ความคิดเห็นใครความคิดเห็นมานะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐลองไปถามในมุมของจิตอาสาคนเก่งอย่างแม่บุ๋มปนัดดาคนนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
ประธานมูลนิธิองค์กรทำดีว่าเอาจริงนะแม่บุ๋มหากตัวเองเป็นคนที่แบบว่าเจอแบบนี้แม่จะทำยังไงแม่บุ๋มตอบแบบนี้นะคะบอกว่าถ้าเป็นตัวเองเนี่ยค่ะเป็นคนที่ทำงานเพื่อสังคมอย่างหนักนะคะแต่กลับถูกสังคมมองว่าไม่โปร่งใสแม่บอกว่าแม่ก็มีวิธีรับมือของแม่นะคะแต่ในประเด็นนี้แม่บุ๋มยอมรับเลยว่าการพาตัวเองมาทำงานตรงนี้ต้องถูกจับตามองอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำได้ก็คือความซื่อสัตย์สุจริตทำทุกอย่างให้เป็นระบบระเบียบนะคะแล้วก็ตอบสังคมให้ได้ค่ะแม่บุ๋มเผยถึงพี่กันจอมพลังนะคะว่าถูกตั้งข้อสงสัยแบบใดนะคะก็ให้เคลียร์อย่างตรงไปตรงมาหลายเรื่องนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินบริจาคเรื่องเฮลิคอปเตอร์อะไรเงี้ยแม่บุ๋มบอกนะคะ
อืม ค่ะ
คือพี่กันเดี๋ยวแกก็มีทางเคลียร์ของแกได้แหละค่ะแต่ถ้าในส่วนของแม่บุ๋มนะคะแกยืนยันว่าจะไม่พาตัวเองไปพ่วงกับเรื่องการเมืองอยู่แล้ว
อืม
และในองค์กรทำดีนะคะก็มีระบบการทำงานแบบชัดเจนค่ะมีการทำงานแบบกรรมการมานานมากแล้วจะเบิกจ่ายแต่ละทีเนี่ยมีบัญชีถึงสี่คนด้วยกันค่ะ
โอ้โฮ
เวลาจะเอาเงินไปให้แบบคนเฒ่าคนแก่เนี่ยกว่าจะออกไปได้นะไม่ใช่ว่าทำการกุศลแล้วจะเอาเงินออกมาได้เลยเขาต้องผ่านการคัดกรองนะคะแล้วก็มีบัญชีถึงสี่คนค่ะทำให้เรื่องเงินทองรัดกุมมากจริงๆคือมันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะคะแต่แลกกับความสบายใจของตัวเองแล้วก็ความซื่อสัตย์ต่อสังคมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำค่ะไปฟังมุมมองของแม่บุ๋มปนัดดากันหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ
ผมว่าระบบของแต่ละมูลนิธิการทำงานต่างกัน
อืมอืม
นะคะ การทำงานต่างกัน แต่ด้วยของบุ๋มเองเนี่ยบุ๋มว่าเราเราวางมานานมากแล้วเพื่อที่จะถอยไง
อืม
อืมสบายใจ
ค่ะ อ๋อแล้วเราได้คุยกับพี่กันไหมคะหรือว่าก็อยู่
ยังเลยค่ะ แต่เขาก็เขาโอ้โหเขาอยู่จุดนั้นแล้วอ่ะเขาอยู่จุด อืม ปล่อยเขาเถอะเขาทำได้เขาดูแลตัวเองได้
ข่าวก็ว่าตามนั้นนะคะตอนนี้มันแบบว่าโอ้ยแจกกันสนั่นหวั่นไหว
ใช่ เพราะว่าผมว่าโทรศัพท์คงเยอะทั้งสองฝ่ายแหละ ทั้งฝ่ายนู้นฝ่ายนี้ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของมีความเป็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ซึ่งคุณก็รู้อยู่ว่า พอมีอะไรที่เป็นการเมืองปนัดดาจะถอย
เนาะ save ดีกว่าแม่บุ๋มต้อง
save ตัวเองแล้วเพราะว่าเราบอกแล้วว่าไม่ว่าใครจะทะเลาะกันคุณจะสีอะไรก็ตามแต่ถ้าวันหนึ่งคุณตีกันดิฉันช่วยหมด แค่นั้นแหละ
นะคะเป็นจุดยืนของแม่บุ๋มค่ะอีกหนึ่งประเด็นที่ตอนนี้แม่บุ๋มขอส่งเสียงดังๆหน่อยค่ะแบบว่าดังๆดังถึงรัฐบาลเลยก็คือการปราบปรามสแกมเมอร์ของประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะแม่ยอมรับว่าเห็นประเด็นเห็นเห็นประเด็นนี้นะคะประเทศอื่นเนี่ยลุกขึ้นมาแบบช่วยเหลือกันมากมายแล้วค่ะแล้วประเทศไทยของเราทำไมยังล่าช้าอยู่นะคะก็หวั่นใจดูนะคะว่าเอ๊ะมันทำไมแบบนโยบายทำไมมันยังไม่ออกมาไวให้มันแบบแก้ปัญหาให้ไวที่สุดสักทีค่ะพร้อมกับมีกฎหมายให้เพื่อเอาผิดคนไทยนะคะที่ตั้งใจไปทำสแกมเมอร์แล้วหนีกลับมาแต่อ้างว่าเป็นเหยื่อด้วยฟังแม่บุ๋มพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
เราเจอผู้เสียหายจากสแกมเมอร์เยอะ โดยเฉพาะเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่เก็บเงินมาทั้งชีวิต แล้วเรายังเจอเยาวชนที่โดนหลอกไป แต่อีกข้อหนึ่งอ่ะที่อยากจะสงสัยมากคือ คนไทยที่ตั้งใจไปเป็นสแกมเมอร์ที่นู่น ปัญหาคือกฎหมายไทยไม่สามารถจับพวกนี้ได้นานมากนัก เพราะอะไรมันไม่มีหลักฐานชัดเจนว่าคุณไปหลอกใคร มันควรจะปรับให้มันทันกับสมัย ให้มันทันกับไอ้คนแบบประเภทอย่างเงี้ย ไอ้คนประเภทเทาๆเนี่ยรู้รู้รู้เขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอกแล้วก็มาหลอกคนไทยอีกเนี่ย อันเนี้ยต้องตีให้ตาย เรื่องนี้มันทำให้คนไทยเดือดร้อนมานานมากแล้ว แล้วทำให้ประเทศไทยเสียชื่อมากเลย ดังนั้นถ้ารัฐบาลนี้ไม่จัดการอะไร ไม่น่าจะได้ต่อรุ่นต่อไปนะคะ
โอ้นี่ก็ชัดเจนนะคะว่าถ้าไม่ทำอะไรก็อาจจะไม่ได้ต่อไปต่อหรือเปล่านะเออแต่เรื่องกฎหมายที่แบบว่าเราพอไปทำงานอยู่ต่างประเทศเนาะ
อืม เออ อืมนะ ค่ะเออ
คือจริงๆก็ไม่รู้ว่าเป็นสแกมเมอร์จริงหรือโดนหลอกไปหรือตั้งใจไปทำงานแต่พอมากลับมาเมืองไทยเงี้ยเราจะเอาผิดมันเอาไม่มีหลักฐานน่ะ
ค่ะ จ้ะเออ
กฎหมายน่าจะครอบคลุมเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมค่ะ
อืม
นอกจากปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่เราต้องจับตามองนะแบบว่าห้ามกระพริบแล้วนะ
อืม
เรื่องปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ คุณผู้ชมบอกเลยว่าที่ฝังตัวอยู่ในกัมพูชาเนี่ย
อืม
เป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน เป็นที่สนใจของคนทั่วโลกเลยค่ะ โดยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ พี่เอ๋ นรินทรค่ะ ซึ่งติดตามข่าวมาตลอดเนี่ย เขาบอกกับเราว่า
อืม
รู้สึกดีใจที่นานาชาติเนี่ยมาช่วยจัดแก๊ง เอ่อ สแกมเมอร์
อ๋อ
เรียกว่ารุมถล่มรังโจรออนไลน์จนแตกกระเจิงเลย แล้วก็อยากจะกระตุ้นรัฐบาลไทยค่ะให้ใช้โอกาสนี้จัดการพวกภัยร้ายออนไลน์ให้สิ้นซากด้วยนะ
อืม
ส่วนเรื่องซัพพอร์ตพี่น้องทหารค่ะ พี่เอ๋ นรินทรเนี่ยช่วยในหลากหลายรูปแบบเลยทั้งการช่วยกันแต่งเพลงปลุกใจ
อืม
ส่งข้าวของไปช่วยเหลือค่ะ แล้วก็คอยสื่อสารเรื่องที่ถูกต้องนะคะ เพื่อซัพพอร์ตรั้วของชาติทุกคนค่ะ แล้วก็หากเป็นไปได้นะคุณผู้ชมค่ะ พี่เอ๋เนี่ยก็อยากให้เหตุการณ์สงบค่ะไทยเราเนี่ยก็ได้กลับมามีพื้นที่นะคะ แล้วก็เอาพื้นที่ของเราเนี่ยกลับคืนมาสักทีค่ะ
อืม
บางทีเราก็รู้สึกว่า ความใจดีของเราอ่ะมันกลับมาทำร้ายเราเองอ่ะคือบางคนมันก็แบบขอข้าวกินพอกินเสร็จมันก็ยิงเราอ่ะมันอิ่มมันยิงเราอ่ะ
เพื่อนๆก็มีกันคนแต่งเพลง
ใช่ ก็เยอะแยะไปหมดเลยค่ะหลายคนก็ช่วยกันแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีค่ะรู้สึกดีแล้วเชื่อว่าถ้าทุกประเทศเนี่ยช่วยกันปราบปรามพวกนี้มันจะหายไปการถึงขั้นเสียชีวิตนี่มันแบบเนาะ มันเศร้าอ่ะมันแซดอ่ะถูกหลอกไปทำงานแล้วแบบตบตีฆ่าฟันอะไรเงี้ยมันแบบ แย่มากแย่มาก
ให้มันสิ้นซากสักทีนะพี่น้อง
ใช่ค่ะอยากให้มันจบขอให้พี่ๆทหารทุกคนที่อยู่ในทุกพื้นที่เลยนะคะ เจอแต่สิ่งดีๆนะคะอยากให้พี่ๆเอาให้จบเร็วๆนะคะอยากให้พี่ๆกลับบ้านทุกคนเลย
จริงนะคะถ้าสงครามสงบมีความปลอดภัยพี่ทหารก็จะได้กลับบ้านเนาะไปอยู่กับครอบครัวค่ะอ่ะมากันที่เรื่องราวของลูกทุ่งชื่อดังนะคะข่าวนี้เป็นข่าวของพี่ไก่จันจวงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเดินทางไปที่สนค่ะไปที่สนคลองตันนะคะพร้อมกับทนายความส่วนตัวเพื่อจะเจอกับคู่กรณีตามหมายเรียกครั้งที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
หลายคนตามข่าวไม่ทันมันเกิดอะไรขึ้น
อืม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมก่อนหน้านี้พี่ไก่จันจวงเนี่ยค่ะคนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยค่ะ
จ้ะ
คือแกก็โพสต์อะไรของแกไปเนี่ยแหละค่ะประมาณว่าคิดถึงพี่พึ่งแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าประมาณนี้ว่าถ้าคิดถึงนักอ่าเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจะแบบจัดการให้ตุยตามไปเลยอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม เอออุ๊ย ตายแล้ว
เออเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาคอมเมนต์คุกคามแบบนี้คุณผู้ชมข่มขู่ไม่ให้เกียรติด้วยนะคะคือก่อนหน้านี้แกก็เดินทางมาแจ้งความไปแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดที่เห็นภาพเนี่ยเมื่อวานนี้นะคะเป็นวันที่มีหมายเรียกครั้งแรกให้ทั้งสองฝ่ายมาเจอกันภายในเวลาบ่ายสองโมงนะคะตามที่หมายเรียกมาแต่ปรากฏว่าฝั่งพี่ไก่ทนายความเดินทางมาถึงแล้วแต่คุณผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งคู่กรณีไม่มาค่ะซึ่งถ้าครั้งแรกไม่มาครั้งที่สองไม่มาครั้งต่อไปก็น่าจะเป็นหมายจับแทนค่ะ
รุนแรง ค่ะ
แล้วก็คือไม่จบเท่านั้นนะคะเนื่องจากแบบไม่เจอใช่ไหมคะพี่ไก่ก็เลยจัดต่อเลยค่ะแกแจ้งความเพิ่มค่ะนะคะไม่ได้แจ้งความเพิ่มกับคู่กรณีเดิมนะคะแต่มาแจ้งความเพิ่มกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอีกค่ะเรียกง่ายๆคือฟ้องหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณานี่แหละเรื่องนี้แม่แม่พี่ๆได้อะไรก็คือว่าเวลาเราจะคอมเมนต์ว่าใครเนี่ยคิดให้ดีนะโดนแจ้งความนะซึ่งที่ผ่านมาทั้งตัวพี่ไก่และครอบครัวดวงจันทร์รับรู้และก็อดทนมาตลอดพอมันเยอะขึ้นแล้วก็ไม่หยุดก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองแบบนี้แหละค่ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
เราเองเราก็ตั้งใจที่จะมาเจอเขามาคุยกับเขา แต่ว่าต่อไปก็อย่างที่บอกว่าก็ตามเป็นให้เป็นเรื่องของกระบวนการต่อไปแล้วกัน ก็ส่งผลค่ะไม่กล้าที่จะแบบว่าไปไหนก็ไม่กล้าแชร์ไม่กล้าโพสต์สถานที่หรือว่าไปแล้วถึงค่อยโพสต์อีกวันหนึ่งซึ่งโดยปกติเนี่ยโดยนิสัยของคุณเป็นศิลปินนักร้องเนี่ยจะไปไหนหรือจะไปร้องเพลงต่างๆเนี่ยเดี๋ยวงานเรากระทงเนี้ยเรามีงานเนี้ยแต่ไปที่เขายังไม่มาเนี่ยเราก็ไม่กล้าที่จะโพสต์ ว่าเราจะแบบมีงานนะเราจะต้องไปร้องตรงนี้ตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็มีผลกระทบกับการทำงานของเราค่อนข้างที่จะบอกว่าตรงๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วอยากฝากบอกว่าการที่ที่ที่คุณจะว่าใครสักคนคุณต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยผลกระทบที่ตามมาคุณอย่าสนุกในการที่ว่ามีคนเห็นด้วยกับคุณแต่ว่าคุณไม่ได้รู้จักเราจริงแล้วคุณก็มาด่าตามที่คนอื่นเขาด่ากันแล้วคุณไม่ชอบเราโดยที่แค่คุณรู้สึกจากตัวคุณเองแต่คุณมามามาด่าว่าเรามาทุกอย่างแล้วก็มาคิดเองเองและผลกระทบจากครอบครัวเราเนี่ยมันมีมามาตลอดเวลาเหมือนพี่คนเนี้ยถ้าพี่มาวันนี้พี่ก็จบแล้วใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดว่าพี่ไม่มาตอนนี้ต่อไปข้างหน้าเราก็ไม่รู้จะยังไง
ก็เข้าใจนะคุณผู้ชมคนคอมเมนต์มาแบบข่มขู่จะฆ่าพูดง่ายๆนะคะ
ค่ะ
แล้วคือแกมีงานอย่างใกล้ๆในลอยกระทงสมมติแกไปอย่างเงี้ยแกก็ไม่รู้ว่าใครมาแล้วจะมาฆ่าจริงหรือเปล่าไง
คือนักร้องอยู่ในที่แจ้งไงคนทำเขาอยู่ในที่ลับเราก็ไม่รู้นะ
เออ ใช่
เออนะ
นะคะก็ต้องแบบมานะตามที่เขานัดหน่อยเนาะอืม
แต่ดีแล้วค่ะแจ้งความเอาไว้นะคะมีอะไรจะได้เป็นหลักฐานนะคะ
ใช่